โอเค เมื่อกี้นี้เราก็รู้จัก Face Mesh TensorFlow.js ไปแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ติดตั้ง NodeJS ไปเรียบร้อยแล้ว ตามนี้ใช่ไหมขั้นตอนก็คือ ติดตั้ง NodeJS เรียบร้อย ใน NodeJS มันก็จะมี npm ก็คือ Node อะไรแพ็กเกจเนี่ยมั้งเอาไว้ติดตั้งแพ็กเกจของ NodeJS ใช่ไหม ตัว Node มันก็เหมือน ถ้าเปรียบ Node มันก็เหมือน Python ใช่ไหม เป็นโปรแกรมเสร็จแล้วตัว Python มันก็จะมีตัว pip ที่เป็นตัวติดตั้งแพ็กเกจ ให้กับ Python อันนี้ npm ก็เหมือนกันเป็นตัวติดตั้ง แพ็กเกจให้กับ NodeJS ใช่ไหม เราก็ติดตั้ง NodeJS กับ npm แล้วก็ติดตั้ง yarn นะเรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อยเราก็เช็คแบบนี้ node -v npm -v แล้วก็ yarn --version ก็จะได้เวอร์ชันตามนี้เวอร์ชันตามนี้ที่ผมลองมัน work ไง ถ้าเวอร์ชันอื่นก็ ต้อง
อยู่นอกเลย
ไปลองเอาเองใช่ไหม
ไม่ได้
ใครไม่ได้เวอร์ชันตามนี้ก็อาจจะอันนี้บน Raspberry Pi ไงแต่ถ้าเราไปติดตั้งบน Ubuntu ติดตั้งบน Mac อะไรเงี้ยอาจจะคนละเวอร์ชันกันนิดหน่อย แต่ว่าก็
เรา
ใกล้เคียงกันน่าจะใช้ได้ ติดตั้ง library เรียบร้อยคราวนี้ก็จะมา
นี่แบบเออ
รันโค้ดแล้ว ก่อนที่จะรันโค้ดก็ต้องไป Copy โค้ดมาก่อน ก็ Copy Git code ตัวนี้มา
เนี่ยยึดไม่ให้มันลอย
อันนี้คือ Original Code เขาใช่ไหม
ได้ถ้าอย่าง นั้นอ่ะ
Original Code เขาก็ ถ้าจะดู Original Code เขาก็เอาลิงก์นี้ไปดูก็ได้นะ เปิดลิงก์นี้ก่อนก็ได้
เพราะว่าตัวนี้ก็ต้องห่างอย่างนี้ ตัวนี้ก็ต้องห่าง เพื่อที่ตัวเนี้ยวิ่ง
อันนี้ก็คือ source code ของตัว TensorFlow
ให้ลองอันนี้ก่อนได้ไหม
ก็คือไอตัว
อะไรมาประกอบเพื่อลองดูว่ามันจะ
เนี่ยตัวนี้ source code เขาใช่ไหม งั้นเราก็ git ตัวนี้มา มีใครพูดอะไร เราก็ git มา
อันนี้มีโอเค ตัวเดียวนะ ไม่ก็
เราก็ git ตัวนี้มาใช่ไหมกลับมาที่ Raspberry Pi เหมือนเดิม เมื่อกี้ที่เราเช็คตัวนี้ตึ๊บๆเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม กลับมาที่ Raspberry Pi เราก็ git clone โค้ดมากดผิด ก๊อปใหม่ copy นี้ ปึ๊บแล้วก็ มา อันนี้ paste ลงมาใช่ไหม git clone ตัวนี้ git ได้เลย โคลนโค้ดมาได้เลย ปึ๊บ โคลนโค้ดก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง ขึ้นอยู่กับ speed เน็ตนะตอนนี้เน็ตใช้กันเยอะ ตอนนี้เน็ตไอตัว 3BB เขาอัปเกรดให้ผมเป็นไฟเบอร์เรียบร้อยแล้ว มาเดินสายไฟเบอร์เขาให้ที่บ้าน จะได้ดู Netflix ได้ลื่นๆใช่ไหม ตอนนี้ speed ก็ได้ประมาณ1เมกะบิตเลยนะนี่เห็นไหม ตกลงมาแล้ว ก็ git clone มาในนี้มันก็จะมีหลายๆหลายๆตัวหลายๆโมเดลอยู่ข้างในนะเต็มไปหมดตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย จะมีตัวที่เป็น ของ TensorFlow.js มีหลากหลายตัว example นะแต่ตอนนี้ที่เราสนใจก็คือ Face Mesh เดี๋ยวข้างหน้ามีเวลาก็อาจจะเอาโมเดลอื่นมาลอง run เล่นดูก็ได้หรือโมเดลมือที่เป็น detect มืออันนี้ก็ลองแล้วใช้ได้ดีนะ pre-train model เขาเรียก pre-train model สำหรับ TensorFlow.js เท่านั้นนะ ถ้าเป็น TensorFlow ปกติไม่ใช่ อันนี้เป็น TensorFlow.js ไอตัว TensorFlow.js ผมก็ยังไม่เคย train นะเอามาใช้เขาอย่างเดียว ติดตั้งเรียบร้อยเลยยังติดตั้งเรียบร้อย git clone เรียบร้อย ใครติดขัดปัญหาอะไรก็แจ้งได้เลยใช่ไหมก็แก้ไขให้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปก็คือตามเว็บบล็อกนี้ใช่ไหม เว็บบล็อกนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ cd เข้าไปใน Face Mesh แล้วก็ รัน yarn ตัวนี้นะ copy นี้ก่อน ไอ้อันสองอันนี้เดี๋ยวเขียนเอาเองนะ ดูก่อนว่าอยู่ที่ไหน ls ดูก็จะเจอโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา ใช่ไหม คน git มาแล้วจะได้โฟลเดอร์นี้ใช่ไหมเราก็ cd เข้าไปในนี้ cd เข้าไปใน tf model ตัวนี้ แล้วก็ cd เข้าไปใน ls ดูอีกทีก็ได้นะ ก็จะมี face mesh นี้ตัวนี้มี face mesh ก็ cd เข้าไปใน face mesh อีกทีหนึ่ง face mesh face mesh อะไร ปึ๊บเข้าไปตามนี้ เสร็จแล้วก็ รัน yarn ใช่ไหม yarn ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบใช่ไหมรัน yarn ยานอวกาศแล้วกัน
วันนี้เน็ตเร็วแฮะ เน็ตเป็นใจ
อ่ะเน็ตเร็ววันเสาร์ เขาไปทำงานกันหมดแล้ว โอเครัน yarn เรียบร้อยใช่ไหม ก็ขั้นตอนต่อมาก็คืออันนี้ yarn build แล้วก็ and yarn yak อะไรเนี่ยใช่ไหมถ้าจะรู้ว่า yarn ทำอะไรไปดูเพิ่มเติมมาแล้วกันตอนนี้รันให้ได้ก่อน เมื่อกี้นี้ก็ cd face mesh ในจริงๆมันต้อง cd เข้าไปในไอตัว tf ก่อนใช่ไหมแล้วก็ cd face mesh แล้วก็ yarn แล้วก็อันนี้ yarn build อ่ะเรามา yarn build กัน นี่อ่ะ เอาใหม่ copy อ่ะ yarn build ปั๊บ อ๋อเดี๋ยวต้อง Raspberry Pi ต้องมีกล้อง USB ด้วยนะ ต้องใช้กล้อง USB นะ ถ้าใช้กล้อง PiCam ผมลองแล้วมัน PiCam มันไม่ขึ้นนะ ใช้กล้อง USB ก็จะขึ้น ใครไม่มีกล้อง USB ก็ ต้องไปแก้โค้ดให้มันรันเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้ แต่โค้ด original ของมันก็คือรันเว็บแคม โอเค เรียบร้อยขั้นตอนนี้มันก็จะมี TensorFlow มันจะมีพวก เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย มีเพิ่มเติมขึ้นมา เมื่อกี้ตอนแรกอาจจะยังไม่มี ที่ดูหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่ได้ดู ก็จะมีแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะ มี ต่อมา ก็ เข้าไปใน demo cd เข้าไปใน demo ls ดูก่อน cd เข้าไปใน demo ตัวนี้ cd เข้าไปใน demo อีกชั้นหนึ่ง cd เข้าไปใน demo ใช่ไหม ls ดู ก็จะมี index แล้วนี่ มีเว็บ อันนี้คือโค้ดละ โค้ด index HTML ใช่ไหม แล้วเราก็รัน yarn อีกทีหนึ่ง นี่รัน yarn อีกที แล้วก็ yarn นี้ yarn ทีหนึ่งก่อน
ยานี่หมายถึงอะไรอาจารย์
yarn หมายถึงอะไรไป search ดู yarn เป็นรันโปรแกรมเซิร์ฟเวอร์ รัน Node เซิร์ฟเวอร์ โดยวิธีใช้ yarn รัน ตอนนี้คือจุดประสงค์คือเรากำลังรัน Node เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมทำเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาตัวหนึ่ง งั้นพอเราทำเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งเราก็สามารถจะเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ลิงก์เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ งั้นถ้า เราสามารถจะ เปิดเบราว์เซอร์คอมอะไรก็ได้แล้วก็ลิงก์เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Raspberry Pi ก็ได้ มันก็คือเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่ง เมื่อก่อนมันก็จะมีอะไรนะที่เขาชอบใช้กันApache Apache Server Linux Apache MySQL PHP มันจะมี Apache Server มั้งแล้วก็เป็น WAMP อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยใช้สายเซิร์ฟเวอร์นะก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ผมสายฮาร์ดแวร์อิเล็กทรอนิกส์ แต่เราก็รันรู้ว่ามันใช้งานได้ งั้นเซิร์ฟเวอร์มันก็มีหลากหลายเซิร์ฟเวอร์ไง มี Apache Server มี NodeJS Server ใช่ไหมมีอะไรกัน มีหลายเซิร์ฟเวอร์นะ MQTT Server ก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือเรา
ถ้าเกิดว่าใช้เซิร์ฟเวอร์อื่นมันจะรันได้ไหมครับ
ใช้เซิร์ฟเวอร์อื่นมันจะรันได้ไหม ก็คือโค้ดนี้มันเป็นโค้ดของ NodeJS ไง ใช่ไหมเราก็เลยต้องใช้ NodeJS Server ไง ถ้าเรามี source code ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัวอื่น ก็น่าจะได้นะ แต่จริงๆเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นมันก็รัน JavaScript ได้ มั้งใช่ไหมต้องมาลองดู แต่ตัวนี้คือใช้ Node Server NodeJS Server แต่ใช้ yarn run ใช่ไหม อ่ะเรียบร้อยใช้เวลาไปประมาณนี้มันก็จะมี บอกมาให้แบบนี้ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์รันแล้วล่ะ แล้วเราก็จะ watching มันดู watch ดูว่าเราได้ IP อะไร นี่ watch ดู ปึ๊บ yarn watch เราก็จะได้ local host ตัวนี้มา ใช่ไหม local host ตัวนี้มา ไปไหนแล้ว ตัวนี้ เราก็จะได้เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มา คือถ้ารันบน Raspberry Pi ตัวมันเองเนี่ย ก็ใช้ IP เป็น local host แต่ถ้าไปรันเบราว์เซอร์บนคอมบนอะไรเนี่ย เราก็ลิงก์ IP มาที่ Raspberry Pi ใช่ไหม IP Raspberry Pi ก็คือ ที่เรา Remote เข้าไปนั่นเองใช่ไหม โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว โค้ดรันได้เรียบร้อย เราก็เปิดเบราว์เซอร์ เปิดเบราว์เซอร์ตัวนี้กันก็ได้ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้ แล้วเราก็ local host ใช่ไหม แล้วก็ port local host port 1234ปึ๊บ ต่อกล้องต่ออะไรเรียบร้อยหรือยัง ก็เปิดดู ดู CPU เปอร์เซ็นต์วิ่งเต็มเลย วิ่งเต็มที่เลยประสิทธิภาพ กำลังวิ่งวิ่งอยู่นะ ปึ๊บขึ้นมาแบบนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาบอกว่าให้ เจอกล้องเปิดกล้องด้วยใช่ไหมเนี่ย allow กล้อง ตอนนี้ backend มีเลือก Web Assembly WebGL ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองเลือกเปลี่ยนตรงนี้ดูได้ allow กล้องไปก่อนปั๊บ allow กล้องมันก็จะเปิดกล้องใช่ไหม มันก็จะเปิดกล้อง โอ้ช้ามาก
ผมใช้ PyCam ก็ใช้ได้นะอาจารย์
อ่ะใช้ได้เหรอ PyCam ใช้ได้ก็โอเคเพราะวันนั้นผมลอง PyCam แล้วมันไม่ work อ่ะงั้นก็ใช้ PyCam ได้ก็โอเค อ่ะนี่ใช้ได้ นะ จะลองเปลี่ยนเป็น WebGL ไหมเพราะไอ้ที่ดูในนั้น WebGL มันจะเร็วกว่าใช่ไหมตอนนี้ได้ประมาณ1 frame rate นี่บน Raspberry Pi ได้1 frame rate นี่คลิกตรงนี้ดูได้ มันมีคลิกดูได้หลายแบบอ่ะ2เฟรมประมาณ2เฟรมคลิกไปมันจะเปลี่ยนสีเป็นอะไรเนี่ยเป็น millisec คลิกไปจะเปลี่ยนเป็น อะไรไม่รู้เนี่ย MB ใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนเป็น WebGL ปึ๊บ ได้ไหม บน Raspberry Pi ปิดก่อนแล้วกันเปิดใหม่ Localhost 1234ถ้าเปลี่ยนเป็น WebGL เปลี่ยนเลย ขึ้นไหม WebGL ไม่ขึ้นนะ WebGL เปลี่ยนเป็น WebAssembly
WebGL ของผมก็ขึ้นนะครับ
ขึ้นเหรอเร็วขึ้นเร็วขึ้นไหมหรือว่า ช้าลง ดูที่ frame rate มันได้
เร็วขึ้น1เฟรมฮะ
อ๋อเร็วขึ้น1เฟรมใช่ไหม ก็ประมาณนี้แหละบน Raspberry Pi ใช่ไหมตอนนี้คือใช้แค่ CPU ใช้แค่ประสิทธิภาพของ Raspberry Pi นะ ยังไม่ได้เร่งความเร็วอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม โอเคก็ถือว่าใช้ได้ Face Mesh บน Raspberry Pi ถ้าอยากจะไปติดตั้งบน Windows อันนี้ยังไม่เคยลองไปลองดู ติดตั้งบน Linux ลองแล้วติดตั้งบน Mac ผมก็ลองแล้วนะ แล้วเราก็โอเคเมื่อกี้อย่างนี้ใช่ไหมนี้ปึ๊บปึ๊บ local 1 2 3 4แล้วก็เปิดกล้องตามนี้แล้วก็ได้ตามนี้ขึ้นมา ทั้งหมดกี่จุด ไปดูรายละเอียดเอาเอง อันนี้รันบน Android ก็ได้ รันบน Android อ๋อถ้าเราอยากจะรันบนคอมใช่ไหม ถ้าเราอยากจะรันบนคอมเราก็เปิดลิงก์ไปที่ ลิงก์ที่ Raspberry Pi ลิงก์ Raspberry Pi ผมมัน 169.254 อันนี้ผ่านแลน100แล้วก็100แล้วก็ colon port 1234ใช่ไหมอันนี้ก็คือถ้าเราเปิดเบราว์เซอร์ ทั่วๆไป บนคอมบนอะไรเนี่ยลิงก์ไปที่ Raspberry Pi แล้วก็ Enter เนี่ยก็ได้เหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวปิดที่นี่ก่อน มันโหลด มาเปิดที่เบราว์เซอร์นี้ใช่ไหม refresh ได้ไหม กล้องไม่มา มาแต่โค้ดมาแต่เซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าไม่ทำงาน นะลองดูมีใครทำงานหรือเปล่า ลองดู ไม่ทำงานบนเบราว์เซอร์แต่มันมาเซิร์ฟเวอร์มันลิงก์ได้ใช่ไหมแต่ว่า ไอ้ภาพไม่ขึ้น โอเคก็หวังว่าเป็นประโยชน์เอาไปทำอะไรเล่นได้ไปทำหน้ากากใส่ ใช่ไหม เปลี่ยนหน้าตัวเอง เอาหน้ากากอะไรมาใส่ ทำโค้ด JavaScript เพิ่มใส่หน้ากากเข้าไปใช่ไหม ลูกตาปากอะไรเงี้ยใช่ไหม ทำหน้ากาก 3D ใส่เข้าไป ก็ถ้าใน YouTube ก็จะมีวิธีติดตั้งให้หน่อยหนึ่งนี้นะอันนี้วิธีติดตั้ง ทำไว้ให้ที่ใน YouTube แต่ยังไม่เสร็จอันนี้ทำเฉพาะ
Pi Node
NodeJS อย่างเดียว
JS Face Mesh. Hardware we have Raspberry Pi Board and USB webcam. Install NodeJS first. Remote to the Raspberry Pi. Check NodeJS install first. Normally not installed yet. Then go to my web box, Raspberry Pi 4U box.com. Then copy command to install NodeJS. This command, okay, this command to install NodeJS.
ก็ขั้นตอนก็เหมือนกับที่เราทำไปเมื่อกี้นี้นะเหมือนกัน นะ
Okay, next. Sudo apt-get install NodeJS.
โอเคนะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมติดขัดอะไรตรงไหน
อาจารย์ครับ ถ้าเป็นกล้อง Intel RealSense นี้ใช้ได้ไหมครับ
โอ้ Intel RealSense ใช้ของแพง ไม่รู้ไม่มีใช้
<laughs>
<laughs> ไม่ ลองนี้ดูเดี๋ยวลอง เดี๋ยว ลองเช็คดูก่อน เช็คใช่ไหมก็ LS USB อันนี้ของใครใครพูดกล้อง RealSense
ผมสุบินครับ
อันนี้มี Logitech Webcam มันเจอไหมอ่ะ
อ๋อ
พอเจอแล้วเดี๋ยวไปเช็คพอร์ตดูว่ามันเจอพอร์ตอะไร
อืมต้องลองใช่ไหมครับ
ก็ใช่ต้องเสียบไปดูแล้วก็เช็คดูก่อน อันนี้คือ LS ไงอันนี้แค่ USB ว่ามันมีเจอ device ตัวนี้ เสร็จแล้วถ้าเราจะเช็คพอร์ตมันก็ต้องเช็ค ls dev slash video down เนี่ย ก็จะเจอพอร์ตกล้อง ถ้ามันไม่เจอก็แสดงมันใช้ไม่ได้ ตอนนี้ stop Facebook Live ไปแล้วไม่ได้ไลฟ์มีอะไรก็สอบถามได้